นี่คือโมเลกุลน้ำที่ผิวใช่ไหม โมเลกุลน้ำที่ผิวคือน้ำในน้ำนมอะที่ผิวแล้วก็นี่มีหยดสีใช่ไหมนี่หยดสี หยดสีมันลอยอยู่ที่ผิวนะตอนนี้ก็น้ำตรงนี้ก็โมเลกุลนี้ก็ถูกดึงไปอย่างนี้ นี่ก็ดึงกันใช่ไหมดึงกันนี่ก็ดึงกันใช่ไหมคราวนี้มีโมเลกุลของสบู่ของน้ำยาล้างจานลอยมา มันก็ไปป้องกันไม่ให้น้ำจับกันชุบ น้ำก็หลุดออกจากกันแล้วก็ลากออกไปถูกลากออกไปตรงนั้นโดยที่พาสีไปด้วยเราก็เลยเห็นสีวิ่งเป็นแนวไป แล้วมันจะไอเห็นนี่เราเห็นชัดที่ผิว เพราะว่าถ้าเกิดหยดลงไปสีมันอยู่ในน้ำในนมอะไรลึกๆลงไปเนี่ยคล้ายๆว่าไอ้น้ำยาล้างจานที่ลงไปมันก็จะไปจับเกาะกลายเป็นก้อนกลมๆอะไรมากกว่า แทนที่มันจะอย่างที่เราเมื่อกี้เราวาดรูปว่าล้างจานแล้วเป็นยังไงมันจะไปล้อมโมเลกุลพวกที่มีไขมันพวกอะไรซะมันก็ไม่ได้ถูกไม่ได้ทำให้วิ่งออกไปห่างๆให้สวยชัดเจนเหมือนที่ผิว